สบายดีพี่น้อง หอยแม่นหม้อซิง เมียไปเวียกละ เพิ่นนึ่งอีหยังอันนี้ อ๋อ นึ่งหยังเนาะนี่ นึ่งพี่น้อง เบิ่งก่อนนี่ เพิ่นเอาออกมาวางไว้นอกอยู่เด้นี่ แม่น นี่เนี่ย นี่เห็นบ่ เด้อ สิไขให้เบิ่งว่าเพิ่นนึ่งอีหยังนี่ แม่บ้านเพิ่นนึ่งหยังเนาะ บ่บอกได้ว่าเพิ่นนึ่งหยังนี่ สิมาเปิดให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันเพิ่นนึ่งอีหยังนี่นะ สี่ห้าหมก หมกอีหยังวะ โอ้ โอเค ยอดเลยพี่น้อง เป็นหมกสี่ห้าหมก นึกว่ามันหมกหยัง เห็นบ่นี่ หมกพื้นท้องปลากดนี่พี่น้อง นี่ ใส่เส้นร่อนบ่ เส้นวุ้นนะนะ นี่นะ โอ้ เป็นตาแซ่บเด้ กำลังหิวข้าวพอดี เลิกงานมาพี่น้อง สิได้กินอันนี้แล้วนี่ จัดการก่อน จัดการก่อนเด้อ กินข้าวกับอันนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ เอาง่ายๆ ดี ง่ายๆ เลย นี่ เพิ่นเตรียมไว้ให้แล้ววะนี่ เตรียมไว้ให้ละ หากบ่บอกว่าเฮ็ดหยังกิน เด้พี่น้อง อันบ่มีอันน่ะ ใบกล้วยคืออยู่บ้านเฮาเด้ ใส่อันน่ะ กระดาษอันนี้เนี่ย ใส่กระดาษเกี้ยนี่นะ เกี้ยสำหรับปิ้งซี้นปิ้งหยังเนาะ เพิ่นก็สิใส่นี่ หมกร่อน หมกรุ่น วุ้น ใส่อันน่ะ พื้นท้องปลาบ่ คือแม่นหยัง แม่นอยู่ว่าพื้นท้องปลาหรือว่าปลา โอ้ บ่แม่นพี่น้อง หมกเส้นร่อน คือว่าอันวุ้น เส้นวุ้นนั่นแหละ ใส่ปลา เอาปลาหยังละวะ ทิลิเพียนะ ปลานิล ปลานิล ปลานิลพี่น้อง นี่ หมกเส้นร่อน เส้นวุ้นใส่ปลานิล ปาดทิโต มีฮอดลูกโดดใส่ไว้ให้เฮาอีกแม่งอันนี้ อุ้ย เพิ่นเอาลูกโดดวางไว้ตัวนี้ นี่ ปา เนาะ สิแซ่บๆ เด้อมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดจักอันนี่นะ เบิ่งเด้อ เพิ่นเฮ็ดจักอัน เฮ็ดห้าอันพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวอันไข่หั่น ห้าอัน มาเด้อ ผู้ใดอยาก หมกปลาใส่เส้นวุ้นพี่น้อง แซ่บๆ เวลานี้ แซ่บๆ นำกันเลย มื้อนี้เดี๋ยวจะกินข้าวกับนี่ละ เส้นวุ้นกับปลา ทีแรกก็นึกว่าแม่นพื้นท้องปลากด มาเปิดเบิ่งแล้วแม่นปลานิลพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว กินข้าวแลงพี่น้อง หาก็เลิกงานมา ได้อันน่ะ นี่นะ อันน่ะ หมกปลาพี่น้อง หมกปลาใส่เส้นร่อนหรือว่าเส้นวุ้นนี่แหละ แล้วก็มีหยังแน่นี่ มีขั่วหมูพี่น้อง ขั่วหมูสามชั้น นี่ขั่วหมูสามชั้น กับข้าวเจ้าพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ หิวข้าวพอดีพี่น้อง มาแต่งาน แม่บ้านบ่อยู่แล้ว ไปส่งเพิ่นไปเวียกแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่ แซ่บเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวซุมกัน หิวข้าวพี่น้อง มาแต่งาน เลยหิว จักสิเว้าเรื่องอิหยังสู่พี่น้องฟัง บ่เห็นเพิ่นถาม บางคนเพิ่นอาจจะอยากถาม อยากถาม แต่บ่กล้าถามก็มีนะ มื้อนี้สิมาเล่าหยังน้อสู่ฟัง เล่าอันเนี่ย บางคนอาจจะอยากถามมาว่า ไปอยู่อเมริกา ດົນລະບໍ່ນະ ໄປຈັ່ງໃດຄືໄດ້ໄປຢູ່ອາເມລິກາເນາະ แต่เพิ่นบ่ถาม คิดว่าเพิ่นมีหลายคนอยากรู้อยู่เนาะ ว่า ทาง Khoey Pakton เป็นคนลาวอ่ะคือคนไทย พี่เนาะ เป็นคนลาวพี่น้อง คนลาว ลาวอีสานนี่แหละ ไทยอีสาน ลาวอีสาน Yeah, go ahead. Go ahead. เป็นคนลาวเนาะ แม่เป็นคนอีสาน พ่อเป็นไทยเวียงจันทน์ ต้นกำเนิดก็ เป็นลูกซอด <laughs> ซอดลาว เขาจะว่าว่าไง บ่อายดอกพี่น้อง ข้อยนี่เป็นลาวแท้ๆเลยล่ะ บางคนเพิ่นอาจจะอายนะ จักสิอายเฮ็ดหยัง ตัวเองเชื้อชาติลาวอยู่แล้ว บอกตรงๆว่าลาวพี่น้อง ข้อยเฮ็ดช่องข้อย ข้อยก็ยังเขียนว่าข้อยคนลาว ไอ้บางคนเขาเจ้าบ่อยากเขียนใส่ดอก เขาเจ้าอาย บางคน เขาอยู่อเมริกาเนาะ สิเว้าอีกหนึ่งสู่ฟัง คือพ่อ สมัยตะกี้ ทำงานกับ มีคนลาว ทำงานนำกัน ผู้เฒ่าแล้วแหละ เชื่อบ่ว่า เพิ่นบ่เว้าลาวนำข้อยจักเทื่อ ทำงานอยู่ 2 ปีนำเพิ่น ข้อยนี่เว้าแต่ลาว ข้อยสิถามเพิ่นหลายเทื่ออยู่ ตอนอยู่นำ เฮ็ดเวียกนำกัน ว่า เป็นหยังคือมักเว้าแต่ภาษาอังกฤษ คันเว้าภาษาอังกฤษ คือคนอเมริกาเว้านี่ก็สิบ่ว่าดอกพี่น้อง เว้าก็บ่ถืกหั้นนะ สำเนียงก็บ่แม่น ยังมาเว้านำเฮาแต่ภาษาอังกฤษ ข้อยก็แฮงบ่ได้เฮียนหนังสือ แฮงปึกซ้ำ ภาษาอังกฤษก็บ่ได้เฮียน หนังสือก็บ่ได้เฮียน โฮงเฮียนก็บ่ได้เข้าพี่น้อง ความรู้น้อย เป็นคนบ้านนอกคอกนา ข้าน้อยนะ บ่คือพระเจ้าบางคนน่ะ เฮ็ดเวียกนำกัน เพิ่นสิเว้าแต่ภาษาอังกฤษใส่ เฮาก็เว้าภาษาลาวแหละเฮา สิเว้าหยังมาก็เว้าแต่ภาษาลาวแล้ว เฮาคนลาวแล้ว ความรู้ความรักบ่มีเลยพี่น้อง อาจจะท้องไห้ปลายนาอีหลี ตัวหนังสือแล่นชนตายพี่น้อง อ่านหนังสือบ่เป็น เว้าอังกฤษบ่เป็นเนี่ย หรือว่าภาษาลาวก็เพิ่นบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เป็นลูกน้องเพิ่นเด้ เพิ่นเป็นนาย เอาไปเอามานายถูกไล่ออกซ้ำ ลำบากเด้พี่น้อง ลำบากแบบใด สิเล่าความลำบากมาอยู่เมืองนอกให้ฟังเด้อ ตอนสมัยข้อยมาใหม่ๆ เนาะ ยุคนั้นประมาณ 1989 ประมาณนี้ละ 89 90 ประมาณนั้นละ มา 30 ปีแล้วนี่ คนลาวก็สิมีน้อยพี่น้อง ข้อยก็สิฮู้เล็กๆ บ่ฮู้ไผนะมาอเมริกา บ่มีพี่น้อง บ่มีไผทั้งนั้น แห่งเริ่มต้น สิเล่าสู่ฟังเนาะ ตอนมาอเมริกา ก็มาฮอดเดิ่นยนต์ คือสนามบินนั่นแหละ โอเค มาฮอดสนามบิน คือสิแม่นชิคาโกแล้วเนาะ มันจำบ่ได้ มัน 30 ปีแล้วพี่น้อง เพราะว่าชิคาโกมันสิมีรถไฟเนาะ รถไฟแล่น มันสิไปจอดตั้งแต่บ่อนทางออกแต่ละบ่อนซื่อๆ เนาะ มันเป็นเกตเนาะ นะ ชิคาโก ไปละ มีคนดำ พนักงานเขาเจ้าทำงานอยู่แอร์พอร์ตนั่นแหละ ก็เลยมาถามข้อยแหละ เว้าภาษาอังกฤษเป็นหวะ เพื่อเว้าภาษาอังกฤษเป็นแน่ครับ บ่เป็น คนละ หานำกัน นี่เราก็ไปส่ง ไว้อันน่ะ บ่อนทางสิขึ้นเครื่องอะเนาะ เกต จักเกตหยังแล้ววะ ลืมชื่อแล้ว เกตหั่น เกต B เกต C เกต 20 30 อีหยังวะ ลืม บ่ฮู้ละ แต่มันก็เป็นเกตเป็นเกตไปเนาะ มันก็ไปวางไว้ แล้วบอกว่า นั่งท่าอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวเครื่องบินมันสิออกแล้วสิมาหา เดี๋ยวก็นั่งอยู่หั้นแหละ จนเรามา เครื่องบินสิออกแล้วเด้ เราก็ไปส่งขึ้นยนต์ อันผู้หญิงคนนั้นหั่นเป็นคนดำ ทำงานอยู่เดินบินน่ะ ครั้งแรกที่ได้เว้าภาษาอังกฤษกับคนอเมริกาแท้ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ซีโบซีเบ้ไป บัดละมาฮอดมิลวอกกี้แล้วบัดนี้ มีคนไปฮับ คือน่ะ พวกเชิดเขาเจ้านะ เชิดเขาเจ้าไปฮับ เชิดคนลาวนั่นล่ะ นี่เพิ่นรีไทร์ไปเบิดละ เพิ่นก็ไปฮับ แล้วเพิ่นก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์ให้ ตอนนั้น รถบ่มีบาดนี้พี่น้อง บ่มีหมู่อีก ไปซั่นไปนี่ก็ยากแหละ บ่มีรถขี่ บ่รถ ซื้อเครื่องซื้อของ ทางเชิดเขาเจ้าสิมาซอยเทื่อหนึ่ง วันเสาร์ เพราะวันศุกร์จั่งซี้แหละ ลืมแล้วล่ะ เขาเจ้าสิพาไปซื้ออาหารมาไว้กิน เอามาไว้ใส่ตู้เย็น ทิตย์หนึ่งเขาเจ้าสิพาไปเทื่อหนึ่ง ไปซื้ออาหาร ขับรถก็บ่เป็น บ่ฮู้อีก บาดนี้ไปโรงเรียนแล้วบาดนี้ ตอนนั้นเฮียนอยู่มัธยมเนาะ มาใหม่นี่เขาไล่เป็นอายุเด้พี่น้องเด้อ เขาเข้าโรงเรียนเด้ คือแบบอายุต่ำกว่า 18 สิได้เข้าไฮสคูลอยู่ โอเค คัน 19 ขึ้นไปแล้วบ่ได้เข้าไฮสคูลแล้ว สมัยนั้นน่ะ โอเค 18 ขึ้นไปได้เข้าไฮสคูล ป.9 โอเค นะ ดี ข้อยก็ไปท่ารถบัสไปโรงเรียนนะ ครั้งแรกที่มีหมู่คนลาวนี่ หิมะตกลงหลายๆ จังซี่แหละพี่น้อง หลายๆ จนท่วมหัวเข่าแล้ว ที่หิมะหลายเด้ หนาวก็หนาวอีก พอดีรถคันนั้นแล่นกายไปเนาะ ก็ยืนท่ารถอยู่ป้ายรถบัส ป้ายรถเมล์นะ อยู่ถนน 11 กับแนชชั่นแนล ท่ารถบัสพอดี เขากายไป เห็นหนุ่มสาวคู่หนึ่งขี่รถกายไป ขี่รถโตโยต้าหรือว่าฮอนด้าจำบ่ได้ละ เປັนรถเก๋งเนาะ เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าจอด เพราะว่ามันเย็นอีหลีเด้มื้อนั้น ทั้งสโนว์ลงแฮงอีก เขาเจ้าถอยหลังมา แล้วไขวินโดว์ลงว่า เจ้าคนลาวหวา ว่าซั่น พอดีข้อยก็ตอบไปว่า แม่นแล้ว ข้อยคนลาวว่ะ เอาขึ้น ขึ้น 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 สิไปโฮงเฮียนหวาเนี่ย ไปโฮงเฮียนว่ะ ไปโฮงเฮียน ไปอันน่ะ โฮงเฮียนใด เพิ่นถามเนาะ ว่าไปไฮสคูลนี่นะ ใกล้ๆ นี่นะว่า อันนั้น มิลวอกกี้เทคนี่นะว่า สมัยนั้น ตอนนั้นเข้าอยู่มิลวอกกี้เทคเนาะ ก็เลยไปเข้าไปไฮสคูลเด้อ พอดีก็เลยฮู้มีหมู่คนแรกพี่น้อง หลังจากนั้นมา มีหมู่คนลาวคนแรกก็พากันไปเฮียนหนังสือนำกัน ก็เลยฮู้จักกันมาฮอดคุมื้อนี้ ชื่อเพิ่นว่า ลืมชื่อเพิ่นแล้วเด้ฮะ ตาเบื้อย เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่นี่ ยังอยู่นี่แหละ เห็นโดนๆ เห็นกันเทื่อนึง มื้อนั้นไปเฮือนแม่ ไปเมี้ยนของ เพิ่นก็ขี่รถไกลไป เพิ่นเห็น เพิ่นบีบแตรใส่เป๊กๆ อยู่ บอกเมียว่า นี่หมู่คนแรกว่ะ มาอยู่อเมริกาคนแรกว่ะ ยากพี่น้อง ที่เฮาบ่มีหมู่มีคู่ บ่มีพี่มีน้องมาอยู่อเมริกานะ แต่ว่าสิไปไสมาไสนะ ซื้อเครื่องซื้อของยากแท้ๆ ยามหิมะตกแฮงยาก เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ภาษา ตอนนี้ ตอนสมัยนี้มันไคล่ะพี่น้อง ฮ้านลาวก็บ่มีดอก ฮ้านไทยก็บ่มี สมัยนั้น เดี๋ยวนี้ไคแน่ละ มีฮ้านลาว มีฮ้านลาวสองฮ้านบ่อยู่มิลวอกกี้นี่ ฮ้านลาวสองฮ้านเท่านั้นแหละ ฮ้านไทยบ่มี เดี๋ยวนี้หั่น ตะกี้หั่นแฮงบ่มีหยังเลย ฮ้านลาวก็บ่มี ฮ้านเวียดก็บ่มี ตะกี้หั่น ไปซื้อเครื่องซื้อของก็ซื้ออยู่ฮ้านอินเดีย ของอยู่ของกินอยู่ฮ้านอินเดียเบิดสมัยตะกี้ เดี๋ยวนี้มันหลายโพดพี่น้อง อยู่ฮ้านเวียด ฮ้านจีน โอ้ย เต็ม ของอยู่ของกิน มันสบาย แล้วเดี๋ยวนี้หั่น คือบางคนเขาเจ้าไปเอาเมียมาจากเมืองลาว ส่วนหลายอยู่มิลวอกกี้เขาเจ้าจะไปเอาเมียเมืองลาวเด้ มันก็ง่ายๆ เนาะ ไปเอาเมียเมืองลาวนี่ คนที่มาจากเมืองลาว โอ้ย มีผัวอยู่พี้ละง่ายสบายคือหยังนี่เนาะ บ่คือกับเฮามาใหม่ แบบว่าเฮามาอยู่หั่น บ่ฮู้หน้าฮู้สิบอีหยัง ฮู้หน้าฮู้หลัง บ่ฮู้สิบฮู้ซาวหยังเลยล่ะพี่น้อง ภาษาอังกฤษก็บ่เป็น รถรางก็บ่เป็น ขับบ่เป็น เฮ็ดยากลำบาก ผู้ใดผู้ที่เอาผัวมาแต่เมืองลาวนั่น สบายพี่น้อง ผัวเทคแคร์ สิขี่รถขี่ลาง ไปนั่นไปนี่ อยากไปเที่ยวชิคาโกบ่ อยากไปเที่ยวບ່ອນใด ผัวพาไป ภาษาอังกฤษผัวก็เป็น เฮ็ดหยังผัวก็เป็น สำบาย แต่ว่าตอนผัวมาอยู่อเมริกานี่ โอ้ย บ่มีไผแหละ ลำบาก มื้อหน้าสิมาเล่าเรื่องชีวิตของคนบางคนที่เขาเจ้าไปเอาลูกเมียมาจากเมืองลาวพี่น้อง หลายอีหลีหลายคู่ที่ไปเอามาจากเมืองลาว ส่วนข้อยเองก็ไปเอามาแต่ลาวคือกัน ข้อยน่ะเอาเมียมาแต่ลาว เมียข้อยอยู่เมืองลาว เป็นคนลาว แล้วเพิ่นน่ะข้อยอยู่อเมริกาเนี่ย ข้อยก็ไปเอา มื้อหน้าสิมาเล่าสู่ฟังเด้อเนี่ย เอาไว้ตอนหน้าสิมาเล่าสู่ฟังว่าไปเอาเมียมาแต่ไสนะ สิไปเอาเมียมาแต่ลาว สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่พี่น้อง คนบ้านนอกสู่เมืองใหญ่ มาเป็นลาวหลงพี่น้อง หลงอยู่อเมริกานะ โอเค ขอขอบใจหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่า สบายดี